สวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึกท่า Triple Under นะครับ EbTJ ครับผม โอเคครับท่าก็จะประมาณนี้ครับ เป็นท่า Single Side E B Open นะครับ เรามาทำเป็น Triple Under ครับผม เราก็เริ่มต้นจากการ ฝึก Side E B Open นะครับ ให้คล่องก่อน Side E B Open ครับให้คล่องก่อน โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ปรับเป็น Double Under ปรับเป็น Double Under นะครับ แบบนี้เป็น Double Under ไปก่อน เชือกจังหวะสุดท้ายเนี่ย บางคนอาจจะใช้สวิงออกก็ได้แล้วแต่นะครับไม่ว่ากัน นะครับปรับเป็น Double Under ครับ อ่าประมาณอย่างนี้ ผมต้องโดดต่ำๆนิดนึง อ่าอย่างเงี้ยให้ข้ามอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอ side E B เสร็จข้ามมาแล้วก็กระโดดข้ามประมาณนั้น ทีนี้ อยากให้ทันใจวัยรุ่นก็ ทำเป็น Triple Under ไปเลยครับ เป็น Triple Under E B นะครับ มาครับ อันนี้ก็จะเป็น Triple นะครับ โดยเราพยายาม ให้มือเนี้ยตอนที่เรากระโดดเนี่ย มัน <coughs> มันตวัดน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม มันจะได้อยู่ข้างนี้แล้วก็ side E B ไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ คือตรงเนี้ยพอ มันเข้าเป็น EbTJ อ่ะ มันจะมีความสำคัญนะครับ ถ้าเกิดมือเราอ้อม <coughs> เราไปล้วง อย่างเงี้ย มันจะทำให้จังหวะที่สองเราช้าหนึ่ง สองเงี้ยเราช้าแต่ถ้าเกิดเราหนึ่ง แล้วเนี่ย หนึ่งแล้วก็สองอย่างนี้ได้เลยอ่ะมันจะเร็วครับหนึ่งสองถูกไหมอ่ะมันจะอยู่ใกล้ๆมันจะอยู่ใกล้ๆที่เดิมอ่ะหนึ่ง โอ้ย ทำช้าๆแล้วงง ครับ หนึ่งสองใช่ไหม อ่าอยู่ใกล้ที่เดิมหนึ่งสอง แต่เวลากระโดดจริง พอเราใส่แรงกระโดดเข้าไปอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันต้องเหวี่ยงมือช่วยอะไรเงี้ยอ่ะก็ ใช้วิธีแบบนี้ในการช่วยอีกทางนะก็คือว่า อ่าจังหวะ side เนี่ย เรา ใส่แรงมือ ข้างหลังไปเยอะหน่อย เหมือนให้มันช่วยปั่น เชือกให้เราไปในตัวนะครับเนี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยลงมา ปึ๊บเห็นไหมเชือกมันก็จะ เชือกเชือกมันจะวนมาข้างหน้าโดยที่เราไม่ต้องออกแรงข้างนี้เยอะ เราก็จะไม่ต้องแบบ พยายามฟาดมือนี้เพื่อให้เชือกมันผ่านนึกออกไหมครับอ่าแต่มันจะเป็นลักษณะของการ follow follow แรงจากตรงเนี้ยที่ตวัดไปข้างหลัง อ่า ตอนทำเป็น ที ยู อี บี ก็เหมือนกันครับตรงนี้ก็จะช่วยได้ครับ โทษทีครับเอาใหม่นะครับ มันจะช่วยได้ครับมันจะช่วยให้เราแบบ ผ่านจังหวะ อี บี เร็วขึ้นนะครับ อย่างเงี้ย ใช้ <coughs> มือเนี้ยตวัดตอดกลับมาแล้วก็ติดลง ไปในตัวนะครับผมโอเค อ่ะ <coughs> ทีนี้พอเข้าท่า เป็น EbTJ ครับท่ามันก็เมื่อกี้ <coughs> กระโดดให้ดูไปแล้วนะครับ ท่านี้สำคัญก็คือ ถ้าเรา balance ตัวดีอ่ะ เวลาโดดขึ้น ตรงหัวเราหันหลังเข้ากล้องใช่ไหม ลงมามันจะตรงเหมือนเดิม ลงมามันจะตรงเหมือนเดิม มันจะไม่ ไปออกแล้วก็เอียงไปข้างๆอย่างนี้อ่ะ <coughs> ส่วนใหญ่ คนที่กระโดดท่าเนี้ยกระโดดเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวจะเอียงใส่ ด้านที่เรา อี บี ไป ครับผม ทำยังไงก็คือการเตะขาครับ เตะขาให้โมเมนตัมมันรู้สึกว่ามัน มันปัดมาข้างนี้เพื่อชดเชยไปครับ ชดเชยไปเรา อี บี ข้างนี้ใช่ไหมเราปัดข้างนี้อ่ะ เราปัดขาข้างนี้ปุ๊บ ให้ balance <coughs> ของแรงที่เรา อี บี ใส่เข้าไปเนี่ยกับขาเนี่ยมันชดเชยกันให้มันตรงข้างหน้าเหมือนเดิมเดี๋ยวลองดูนะครับว่าได้ไหม อย่างเงี้ยมันก็จะลงมาแล้วมันตรงข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับผม เห็นไหม ไม่เบี้ยวแต่ถ้าตอนผมฝึกใหม่ๆนะมันจะ มันจะเอียงไปข้างๆครับเพราะว่าเราไม่ได้ช่วยแต่ว่ามันทำไม่ได้ละเพราะเราฝึกจนมันตรงละ อ่ะครับผมก็คือ แล้วเหตุผลหนึ่งที่เราควรออกแรงเตะขาเนี่ยให้มันไปทางนี้ด้วยเนี่ยเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำอย่างนั้นมันจะมีปัญหาหนึ่งตามมาก็คือจังหวะที่เราแบบ ที่เราผ่าน อี บี ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยเชือกมันจะมาติด พันขานี้พันขาที่เราเตะไปข้างหน้าในจังหวะออกครับอ่า เพราะว่า พอเราไม่ชดเชยแรงในการเตะไปฝั่งนี้ ตัวมันจะเอียงมาทางนี้ครับแล้วขาที่เตะไปข้างหน้าจะเอียงออกข้างนี้ จะเอียงออกข้างนี้แล้วไอ้จังหวะที่เรา ที่เราเนี้ยเนี่ยดึงกลับเนี่ยมันจะพันอย่างนี้มันจะพันประมาณอย่างนี้แล้วมันทำให้โอเพนออกอย่างเงี้ยไม่ได้ อ่าครับผม <coughs> เราลองดูซิว่าเราจะเจอเจอปัญหานี้ไหมนะครับ เนี่ยแต่ถ้าเรากระโดดเคลียร์เนี่ยลักษณะการเตะขาเป็นการเตะเอียงใส่นะครับ ก็จะไม่เจอนะครับแต่เราเตะตรงๆเนี่ยเห็นไหมมันจะติดทันทีเลยมันจะติดเพราะว่าจริงๆเราเตะตรงนะเราเตะตรงแต่โดดแล้วมันเอียงเพราะว่ามันมีแรง อี บี อยู่นึกออกไหมอ่าเราชดเชยกันนะครับ เราก็ ทำแบบนี้นะครับอ่ะลองดูอีกทีครับ ส่วนพอเป็น EbTJ ปุ๊บเนี่ย ปัญหาของมือที่จะกวาดออกเนี่ยมันแรกๆมันจะมีอยู่แล้วเป็นปกตินะครับ เราต้องค่อยๆเสริมเข้าไปเหมือนที่ผมบอกนะครับ วิธีการ สำคัญนะครับก็คือ ส่งแรง ข้างหลังตรงนี้เยอะหน่อย อึ๊บ อึ๊บอย่างเงี้ยเยอะหน่อยเพื่อให้มือเนี้ยไม่รู้สึกว่าต้องแบบกวาดเพื่อตวัดเชือก ให้ลอดขานะครับ ให้แรง ให้แรงอ่ะ มัน มันไปโฟกัสที่ ที่มือข้างนี้ ตอนจังหวะไซด์แล้วก็ไปปุ๊บเป็นนี้มาครับผม ก็จะช่วยให้มือเนี่ยไม่กวาดไกลครับผม